ในส่วนของทางเพชรเพชรบุรีนะ เรื่องสปก แล้วก็เรื่องหลาย ๆ อย่างทางผู้มีอิทธิพลและคุกคาม พี่น้องนี่ขวัญและกำลังใจไม่มีไม่มีเลยตอนนี้ เพราะฉะนั้นว่าในส่วนที่เร่งด่วนในวันนี้ก็ก็ขอบพระคุณมากที่ที่ทำหนังสือให้ แล้วก็อีกประการหนึ่งก็ว่า ก็อยากอยากอยากจะนำเรียนท่านประธานว่าหนังสือที่ท่านแจ้งไปที่ที่จังหวัดให้ครอบคลุมไปหมดถึงแม้กระทั่งว่า ในกลุ่มของ เจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วก็ทหาร บางครั้งนี่ก็มีนะฮะมีมีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นว่าครอบคลุมไปทั้งผู้ว่าส่วนราชการทุกส่วนแม้กระทั่งกลุ่มผู้มีอิทธิพลด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ก็ ท่านก็ต้องเล่ามาให้หมดนะว่ามีกลุ่ม เจ้าที่ของรัฐหรือกลุ่มใดไปคุกคามพี่น้องประชาชนบ้างนะครับแล้วบอกมา แล้วเดี๋ยวท่านสุพร อันถาวงศ์ท่านก็จะนำเรียนท่านนายกแล้วก็ มอบหมายสั่งการไปยังทางกระทรวงมหาดไทยและผู้ว่าราชการจังหวัดเข้าไปดูแลนะครับเพราะผู้ว่าเนี่ยเขาสามารถประสานบูรณาการการทำงานได้ทุกหน่วยของจังหวัดอยู่แล้วแต่ขอบอกให้ชัดเจนนิดนึงนะครับนี่คือในทางหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรก็ทำวันนี้ทำเสร็จแล้วก็ฝากไว้ที่ผอ.สุทันเดี๋ยวผมจะให้เด็กมารับแล้วก็รีบทางท่านนายกวันศุกร์นี้นะครับเพราะตอนนี้ท่านนายกไม่อยู่พรุ่งนี้ท่านไปศรีสะเกษท่านสุพรก็ไปศรีสะเกษนะครับวันศุกร์จะได้เสนอท่านนายกแล้วพี่สุทันเอามาให้ผมนะแต่ส่วนเรื่องเฉพาะหน้าเดี๋ยวผมประสานไปก่อนแต่ส่วนทางสปกก็ต้องรบกวนทางท่านรองสุริยนต์ว่าให้ช่วยเจรจากับทางลูกน้องเขา